สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งในเกม BleachBraveSouls นะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของประกาศตู้กาชา rerun มาใหม่กันนะครับนั่นก็คือตู้กาชาจากภาค Movie นะครับหรือว่าตู้ Movie Selection นั่นเองตู้นี้เนี่ยพิเศษยังไงพิเศษตรงที่ตัวละครเป็นตัวละคร limited แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยตู้นี้มี rate ของตัวเองที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับเพราะว่ากลัวคนไม่เปิดหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่า rate ดี rate ดูดีเลยใครที่อยากได้ตัวละครจาก Movie ในตู้นี้เนี่ย rate สวยงามนะครับ rate ดูดีนะครับสำหรับตู้นี้มาวันที่สิบ เมษาบ่ายสองโมงก็คือวันที่คลิปลงนี่แหละนะครับช่วงบ่ายสองโมงตู้จะมาอยู่จนถึงวันที่สิบเจ็ดเมษาก่อนบ่ายสองโมงนะครับเตือนกันเล็กน้อยเนาะอยู่ถึงสิบเจ็ดเมษาแปลว่าตู้กลางเดือนมานะครับคุณจะได้เห็นตู้กลางเดือนก่อนที่ตู้นี้จะไปเพราะฉะนั้นใครที่กำลังลังเลไอ้ใจนึงก็อยากสะสมไอ้ใจนึงก็อยากรอตู้ใหม่ก็รอดูข่าวตู้ใหม่ก่อนได้ไม่จำเป็นต้องรีบถลุมกันนะครับ ในตู้ แน่นอนตัวละครเป็นตัวละคร limited หมดเป็นตัวละครจากภาค The Movie เพราะไอ้นี้คือซีรีส์ของตู้เขาคือตู้ The Movie นะครับตู้ภาพยนตร์แต่เดี๋ยวเราขอมาดูในเรื่องของ rate กาชาก่อนนะครับไอสิ่งที่ผมบอกว่าดีมันดีขนาดไหนนี่เลย rate นะครับดีมาก อัตราการได้ห้าดาวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมดเลยไม่มีหลุด rate ผมชอบตรงที่ไม่มีหลุด rate ด้วยแล้วก็ boost ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยคือเยอะนะเยอะกว่า หกเปอร์เซ็นต์ เลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีหลุด rate ทำเหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนคือมันไม่มีหลุด rate ไงหลังๆนี่คือแบบ ลองหลุด rate มาขายได้มันหลุด rate ยาวเลยทุกตู้เลย นะครับอันนี้คือไม่มีหลุด rate เลยอัตราได้ห้าดาว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ step ที่หนึ่งกับหกร้อยห้าสิบลูกแก้ววิญญาณสอง เจ็ด สองร้อยลูกแก้ววิญญาณเท่านั้นนะและที่เหลือสองร้อยห้าสิบหมดแต่ว่า step ที่ห้ากับสิบเนี่ยจากการันตีห้าดาวหนึ่งตัวละครนะครับไม่ต้องกลัวว่าหลุด rate หรือเปล่ามันไม่มีหลุด rate ส่วนตัวละครในตู้เรามาพูดถึงตัวละครในตู้ดีกว่าผมจะพูดถึงภาพรวมนะผมไม่เจาะจงเพราะตัวละครพวกนี้ มันเก่านะครับไอ้สองตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเก่าเลยเพราะว่าปีกว่าสองปีใช่ครับว่าจะสองปีละแต่ตัวละครข้างหลังเนี่ยโอ้โหสี่ สี่ปีบ้างห้าปีบ้างมัน มันจะห้าปีอยู่แล้วอะไอ้ตัวละครข้างหลังอะนะครับมัน สี่ปีสี่ปีกว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยนะครับ ภาพรวม ผมอยากให้คุณจำไว้ว่าพวกนี้ลงเล่นดันปกติได้หมดเลยลงเล่นดัน หอคอยได้หมดเลยเอาแค่ตามโบนงโบนัสส่วนดันปกติความยากความง่ายแตกต่างกันนะครับบางตัวตีกิวได้ไหมบางตัวตีกิวได้นะครับแต่ว่า ตามที่บอกความยากความง่ายแตกต่างกันอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมในการตีกิวด้วยมันไม่สามารถแบกได้ไม่มีตัวไหนแบกกิวได้เลย นะครับแล้วก็ไม่มีตัวไหนที่มองว่าเหมาะกับการตีกิวโดยเฉพาะเลยไม่มีเลยมีแค่เอาไปใช้ทดแทนได้เฉยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวแรกคุสกะนะครับนอกเหนือจากที่ผมบอกไปก็ พี วี พี ได้ไหมใช้คำว่าไม่เหมาะไม่ work เมื่อก่อนเนี่ย พี วี พี ได้อยู่นะแต่หลังๆคือ มันก็แค่ได้อะคุณเข้าใจคำว่าแค่ได้ปะมันไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นแต่ว่าลิงก์ลิงก์ดูดีในการเอาไป พี วี พี ดูดีระดับหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเป็นลิงก์ลดความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์ กับความเสียหายโจมตีปกติ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ โคคุโตะโคคุโตะ gameplay ดูดี ระดับหนึ่งใช้คำว่าเล่นได้ด้วย gameplay เล่นได้ระดับหนึ่งนะครับไอ้คุสกะผมพูดถึงลืมพูดถึง gameplay เนาะ gameplay เขาไม่ดี gameplay เขาตีแคบแคบมากนะครับแต่ว่าตีเร็วตีค่อนข้างซอยเลยตีพึบพับพึบพับพึบพับเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันค่อนข้างแคบรู้สึกจะไม่มี super armor ด้วยถ้าจะไม่ผิดนะครับเลยไม่ค่อยเหมาะกับ พี วี พี ถ้าผมจำผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับจำไม่ได้เหมือนกันว่ามี super armor หรือเปล่าแต่ว่าลิงก์เกิดใหม่ดูดีอ่ะผมลืมพูดไปว่าห้าตัวละครเนี่ยตั้งแต่ดาร์คลูเคียเกิดใหม่ได้ เกิดใหม่ได้นะครับสามารถเป็นดาวแดงได้มันจะมีสอง ability ในเรื่องของลิงก์อ่ะต้องมีสองลิงก์พูดผิดไม่ใช่สอง ability พูดผิดเป็นสองลิงก์นะครับคุสกะ ลิงก์ดีนะครับ ขออภัยโคคุโตะ โคคุโตะสีฟ้าลิงก์ดีนะครับได้ถึงลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหาย skill สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนในเรื่อง gameplay เล่นได้สำหรับสาย skill นะครับใช้ได้ระดับหนึ่งเลยอุลาฮาระลิงก์ไม่ดีนะฟื้นฟูเลือดแล้วก็ลด cooldown ไม่สอดคล้องกับตัวเขาเลยตัวเขาเนี่ยเป็นสายโจมตีปกติระยะไกลคือ ต้องบอกเลยว่าตัวมันค่อนข้างที่จะ อ่อน ระดับหนึ่งเลยสำหรับอุลาฮาระนะเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละนะครับเล่นได้อืม คู่พี่น้องเป็นสายตีปกติเหมือนกันนะครับเก่งไหมก็เฉยๆนะครับเล่นได้อารมณ์เหมือนอุลาละลิงก์เป็นความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับลดต้านพิษ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาในการต้านพิษเร็วขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง มันเป็นลิงก์เฉพาะที่จะเอาไปใช้ในดันกิลดันที่มีบ่อนะครับแต่สมัยนี้คือคุณก็จะเห็นว่าตัวละครมัน กันในเรื่องบ่อเต็มที่มีแชร์สถานะให้ มันก็ไม่ได้ใช้ในเรื่องลิงก์นะครับแล้วก็ดาร์คลูเคียเหมือนโคคุโตะครับลิงก์ดีแล้วก็การเล่นของเขาใช้ได้ระดับหนึ่งสำหรับดาร์คลู ดาร์คลูเคียนะครับขออภัยเมื่อกี้ลมขึ้นนะใช้ได้ระดับหนึ่งสำหรับดาร์คลูเคียนะครับการเล่นโอเคระดับหนึ่งส่วนในเรื่องลิงก์ก็เหมือนโคคุโตะเลยได้ทั้งลด cooldown แล้วก็ความแรง skill นะครับต่อมาสองตัวหลักของเราเซนะนะครับเซนะนี่ drop หยาดน้ำ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยสำหรับสีฟ้าแต่ว่าสมัยนี้เขามี drop สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเออการเล่น gameplay โอเคนะครับ gameplay ไม่แย่นะครับ gameplay ไม่แย่ถ้าหนึ่งมันเหมือนจะผลักก็จริงแต่มันไม่ได้ผลักแบบจ๋าๆนะครับมันมีความแรงมีการใช้ ไม่ได้ยากขนาดนั้นใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับเซนะผมมองว่า ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ได้เก่งมากแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอ่อนเกินไปสำหรับเซนะ ชูเลนชูเลนนี้ผมรู้สึกตีปกติมันตีไม่ค่อย smooth เท่าไหร่สำหรับชูเลนนะครับในเรื่องของท่าสองท่าสองช่วยได้เยอะนะท่าสองนี่สามารถดูดความความเสียหายได้ดูดให้อีกฝ่ายขยับไม่ได้แล้วก็ตีฟรีแต่ในเรื่อง ability น้อยเหมือนกันอารมณ์เหมือนเซนะนั่นแหละความลงความแรงค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับสำหรับสองตัวละครนี้ลิงก็ความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองสำหรับชูเลน นะครับประมาณนี้เลยสำหรับตัวละครในตู้ถามว่าเก่งไหมพูดตามตรงมันไม่ได้เก่งตัวละครตัวนี้ไม่ได้เก่งนะครับที่ ที่มันดูดีคือมันเป็นตัวละคร limited เผื่อคนอยากสะสมเผื่อคนอินกับภาค Movie นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่หาตามปกติไม่ได้เป็นแค่ตัวละคร The Movie เป็นตัวละครพิเศษที่จะอยู่ในชุด The Movie เท่านั้นนะครับความพิเศษที่ผมมองเห็นจากตัวละครภาค The Movie นะคือออร่า ออร่าแต่ละตัวในภาค Movie มันจะทำมาแปลกๆเว้ยจะทำมาสวยกว่าชาวบ้านเขาแต่ พื้นหลังเนี่ย background ตัวละครเนี่ยแม่งเหมือนตัวละครปกติเลยทุกคนเหมือนตัวละครปกติเลยพื้นหลังมันอะพื้นหลังมันแบบแยกไม่ออกเลยมันตัวละครพิเศษหรือตัวละครปกติใครที่ไม่ได้ดูเรื่อง Bleach มาเล่นก็คงจะคิดว่าเป็นตัวละครปกตินะครับแต่ว่าออร่าออร่าเขาดูพิเศษจริงๆสำหรับแต่ละตัวนะครับ สรุปตู้นี้อ่าจริงๆเราเข้าสรุปตั้งแต่ผมบ่นมากินแล้วล่ะ <laughs> สรุปตู้นี้นะครับไอ้ตู้นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตู้ละครที่ถ้าคุณจะหวังตัวละครเก่งอย่างเดียวข้ามตู้นี้เหมาะสำหรับสะสมสับมากกว่า อ่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีตัวละครทดแทนกันได้นะครับแล้วตัวละครที่อยู่ระดับเดียวกันเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเกิดให้ผมเทียบเปิดตู้นี้หรือตู้รีรันฮิสุกยะหรือตู้ใหม่ไอ้ตู้งินกับ มายุริไปเลือกตู้ไปเลือกตู้พวกนั้นเถอะตู้นี้คือเหมาะสำหรับคุณอยากสะสมคุณอยากได้จริงๆนะครับคุณอยากได้จริงๆคุณอยากสะสมจริงๆเนาะก็ได้นะครับแต่ผม ไม่ได้มีความผมไม่ได้มองว่ามันมีความจำเป็น อะไรเลยสำหรับตัวละครพวกนี้เออใช้คำว่ามันดูไม่ค่อยมีความจำเป็นอะไรเลย ตู้คุณไปเปิดตู้ใหม่ๆดีกว่าหรือว่าคุณคิดไม่ออกก็เก็บเพชรไว้ก็ได้นะครับยกเว้นคุณอยากสะสม เนาะสำหรับตู้นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตู้กาชานี้ใครอยากดูรีวิวเพิ่มเติมผมมีรีวิวเซนากับชูเลนคุณไปดูได้นะครับแต่ว่ามันสมัยเก่าแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบสองปีเกือบจะสองปีได้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวชูเลนกับเซนะเนาะ โอเค ประมาณนี้นะทุกๆคนถ้าเกิดชอบคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคนที่ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับและตอนนี้เนี่ยทางช่องของผมมีการเปิด Membership ด้วยนะครับใครที่อยากจะ สนับสนุนแบบมีค่าใช้จ่ายก็สามารถมาสมัครเป็นสมาชิกช่องผมได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ